สวัสดีค่ะพบกันใน Asia Bookie Live Thailand นะคะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดอยู่กับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ วันนี้มีประเด็นของคริสเตียโนโรนัลโดอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ไมค์ ลาฮูดค่ะ อดีตนักเตะเมเจอร์ลีกนะคะ ได้ตอบโต้คริสเตียโนโรนัลโดค่ะว่าสูบยามากจนเกินไปนะคะ จนทำให้คิดว่าลีกซาอุดิอาระเบียเนี่ยเหนือกว่าพวกเขาค่ะ เพราะว่าวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะโรนัลโดเขาได้สร้างข้อถกเถียงด้วยการให้สัมภาษณ์หลังจากเกมอุ่นเครื่องค่ะ บอกว่าลีกซาอุที่เขาลงเล่นเนี่ยอยู่เหนือกว่าเมเจอร์ลีกนะคะ ซึ่งลีโอเนลเมสซี่ก็เพิ่งเปิดตัวเป็นแข้งใหม่ไปค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะโรนัลโดก็บอกอีกว่าเหล่าผู้เล่นระดับท็อปนะคะจะย้ายมาร่วมจนทำให้ลีกซาอุแซงหน้าเดเลดิวิซีเนเธอร์แลนด์นะคะ แล้วก็ซุปเปอร์ลีกตุรกีภายในระยะเวลา 1 ปีค่ะ ซึ่ง CBS Sport นะคะก็จัดรายการในวันต่อมานะคะ แล้วก็ลาฮูดค่ะเขาก็ในฐานะผู้เป็นกูรูประจำช่องเขาก็ออกโรงตอบโต้โรนัลโดทันทีค่ะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะประกาศขยายสัญญาใหม่ให้กับมาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าคนเก่ง 5 ปีค่ะ จนถึงปี 2028 นะคะ ในขณะที่สื่อค่ะก็ได้คาดการณ์นะคะว่าแรชฟอร์ดเนี่ยจะได้รับค่าเหนื่อยสูงถึง 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนะคะ และเจ้าตัวค่ะก็ได้เข้าเจรจากับยูไนเต็ดมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก่อนที่สัญญาของเขาเนี่ยจะหมดลงในปี 2024 ค่ะ และล่าสุดสโมสรก็ออกมาประกาศขยายสัญญาใหม่นะคะ ให้กับทางแรชฟอร์ดเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เจ้าเฟลิกซ์แนวรุกของแอตเลติโกมาดริดนะคะได้เปิดเผยว่าการเล่นให้กับบาร์เซโลนาคู่แข่งร่วมลีกเป็นความฝันของเขามาตลอดตั้งแต่วัยเด็กค่ะ และถึงแม้ว่าจะเหลือสัญญาถึงปี 2027 นะคะ แต่ว่าอนาคตของเฟลิกซ์กับตาหมีเนี่ยเขาก็เจอความไม่แน่นอนหนักนะคะ ซึ่งในสัปดาห์ก่อนเนี่ยค่ะก็โดนยึดเบอร์ 7 คืนให้กับอองตวนกรีซมันนั่นเองนะคะ แถมยังถูกส่งไปซ้อมกับทีมเยาวชนอีกด้วยค่ะ และเจ้าตัวนะคะก็ถูกเชื่อมโยงไปหลายสโมสรค่ะ ทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็แอสตันวิลล่าค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะดีลต่างๆก็ยังไม่มีความคืบหน้าเลยค่ะ ไบเยิร์นมิวนิกค่ะได้ลงเล่นอุ่นเครื่องนัดแรกของปีซีซั่นถล่มลอตัสเอเกิลนะคะ ทีมนอกลีกเละเทะไปทั้งหมด 27 ประตูต่อ 0 ค่ะ แล้วก็ได้เดินทางไปเก็บตัวที่เทเกิลซีนะคะ เมืองตากอากาศตอนใต้ของทางเยอรมนีค่ะ และเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็ได้ไปแข่งกระชับมิตรกับสโมสรท้องถิ่นนะคะ ซึ่งเป็นสโมสรที่อยู่นอกลีกค่ะ ในเกมนี้บาเยิร์นก็เจอเรื่องกังวลนะคะ เพราะว่าเอริกชูโปโมติงนะคะ ดาวซันโวทีมประจำซีซั่นก่อนเนี่ยมีปัญหาที่หัวเข่าจากจังหวะที่เกิดการปะทะต้องเปลี่ยนช่วงครึ่งหลังออกนะคะ แล้วก็รอเช็คอาการอีกหนึ่งทีค่ะ สื่อจากโปรตุเกสนะคะรายงานว่าอาฮิลานยักษ์ใหญ่ของซาอุสนใจคว้าหลุยส์ ดิอาซร่วมทีมค่ะ พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอ 50 ล้านยูโรนะคะ แต่คาดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเตรียมที่จะปฏิเสธค่ะ ซึ่งซัมเมอร์นี้นะคะอัลฮิลานเนี่ยเขาก็แก้ตัวจากการพลาดลิโอเนลเมสซี่ค่ะ โดยเสริมสตาร์เข้ากับทีมไปแล้วหลายคนเลยนะคะ แล้วตอนนี้ก็กำลังที่จะมองดีอาร์สเป็นรายถัดไปค่ะ ถึงแม้ว่าฤดูกาลก่อนนะคะดีอาร์สเขาอาจจะเจอปัญหาอาการบาดเจ็บยาวค่ะ จนได้ลงให้ทีมของเยอร์เกนคล็อปไปทั้งหมดแค่ 21 นัดทุกรายการนะคะ แต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยังเห็นความสำคัญค่ะ ซึ่งเพิ่งจะมอบเสื้อเบอร์ 7 แล้วก็มองว่าค่าตัว 50 ล้านยูโรที่อัลฮิลาลประเมินนั้นต่ำมากเกินไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand นะคะ วันนี้เนี่ยต้องไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ